เอาละจ้าสวัสดีจ้าทุกคนตอนนี้นะ เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Paper.IO เย้เย้วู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 ้แล้วก็มีเพื่อนๆเข้ามาจอยแล้วด้วยเนี่ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงเพื่อนๆเข้ามาจอยแล้วสวัสดีจ้า ฮิฮิ เออ ก็อย่างที่เห็นนี่นะ map นี้ก็เป็นเหมือนว่า คล้ายๆกับอันที่เราเล่นเหยียบสีไป อันนี้เป็นแบบว่าชิงพื้นที่สี เดินวาดเส้นไปเรื่อยๆ อะไรอย่างงี้ นั่นนั่นนั่นนี่กำลังจะเริ่มรอบใหม่แล้วนะ นี่ดูผู้ชนะดู นี่คือผู้ชนะในรอบที่แล้วนะ ว้าว สุดยอด เอาละได้เวลาใกล้แล้ว นี่คนที่เขาแต่งชุดเนซึโกะมาเลย เขาเป็นคนเกาหลีด้วยนะ เป็นชาวต่างชาติ อ่ะ มาเริ่มแล้ว เราได้สีอะไรเนี่ย เราได้สีส้ม เริ่มจากวงเล็กๆก่อนนะ <laughs> เริ่มจากวงเล็กๆก่อน หนูนั่นขอล็อกขอบ ได้ตรงขอบนี่มันดี เฮ้ย มีคนมากินพื้นที่เราแล้วเห็นไหม เฮ้ย ไม่ได้นะ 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 อ่ะ <laughs> แพ้แล้วอ่ะ โอ้ยไวจังเลย <laughs> แพ้แล้วอ่ะ ไวจัง โถเอ้ย ดูนี่ก็มีผู้ตกรอบนะคะ มารวมกันตรงนี้ค่ะ <laughs> มารวมกันตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวรอรอบต่อไปนะ ดู มีผู้รอดชีวิตอยู่ตรงด้านนั้น โอ้ นั่นคนที่ชนะรอบที่แล้วก็ยังอยู่นะ เก่งมากเลยอะ ไม่ได้ละ รอบหน้าเราต้องแบบ ต้องมี เขาเรียกว่าอะไรอะ ต้องมีกลยุทธ์ที่ดีกว่านี้ ต้องมีแผนการที่ดีกว่านี้ เราต้องแบบหาขอบก่อน ล็อกขอบ ยากจัง <laughs> นั่นสิ <laughs> ได้แล้ว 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 ไป เข้าขอบ เข้าขอบ มีคนมากินที่เรายัง เอ้ย มีคนมากินที่เราแล้ว เอาคืน <laughs> เอาที่เราคืนก่อนนะ เฮ้ย อย่าชน อย่าชน โอ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เขาแย่งที่เราอ่ะ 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 <laughs> อะไรเนี่ย อยู่ได้แป๊บเดียวเอง โธ่ ดูสิ นี่ฉันหลุดมาคนแรกๆเลยเหรอ โถเอ้ย เศร้าจัง เอาใหม่นะ รอบหน้าเราต้องแบบ ไม่ได้อ่ะ ไม่ยอม ไม่ยอมเด็ดขาด <laughs> อุ้ย ดูเหมือนว่า จะได้คนชนะเราหรือเปล่านั่นอ่ะ นี่ไง ได้คนชนะแล้ว โอ้ สุดยอด เอาละ เราจะได้เริ่มเล่นแล้วนะ เอาละ เอาละ เราต้องทำให้ได้ เอ้ย ทำไมเขาขึ้นไปยืนบนนั้นนะ <laughs> เย้ มาเลยเร็ว โอ๊ย ได้สีม่วง ได้สีม่วง เริ่มจากวงเล็กๆค่ะ เราเริ่มจากวงเล็กๆก่อน ยิ่งคนเยอะยิ่งเล่นยากนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อย่าแย่งเราดิ เอ้ย อย่าแย่งเราดิ เฮ้ย เอาคืน นี่ที่ของฉัน เอ้ยอย่าหยุดยืน อย่าหยุดยืนนิ่ง โอ้โห เล่นลื่นจ้ะนะ แหม กินที่เราใหญ่เลยนะ วนมาที่ฉันใหญ่เลย เดี๋ยวก่อนนะ หาที่โล่งก่อนนะ หาที่โล่งก่อนนะ เฮ้ย โห เฮ้ย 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 ไม่ได้ ไม่ได้ เอาคืน เอาคืน อย่ามาชนฉัน เออ เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ เฮ้ย โอ้โห ที่ตรงนั้นหายไปเลยอะ เอาละ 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 ต้องเป็นของฉันแล้ว ต้องเป็นของฉันแล้ว ไอ้ คนนั้นเขามาเหยียบเรา มาหย่อยเรา ไม่ให้หรอก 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 เฮ้ย นี่เราอยู่รอดคนท้ายๆเหมือนกันนะเนี่ย เอาแล้วว่ะ รู้สึกมีความหวังถึงแม้ว่าที่เราจะไม่ได้เยอะนะ อย่าชน อย่ามาชนฉัน อ้าว เฮ้ย ล้มเลยอ่ะ ล้มได้ไงอ่ะ <laughs> โอ้ นั่นคนชนะ โอ้ ไวเหมือนกันนะเนี่ย แต่สีของเราหายไปเลยแฮะ ดูสิ เอาใหม่ เอาอีกสักรอบหนึ่ง อีกสักรอบ <laughs> ตรงนี้มันอะไรเนี่ย ตรงนี้มันอะไรเนี่ย เฮ้ย ตายเฉยเลย เฮ้ย อะไรวะ สวัสดีครับ อ๋อ สวัสดีครับ ดีครับ <laughs> ดีครับ นี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ รอบนี้ รอบสุดท้ายละ <laughs> รอบสุดท้ายแล้ว โอ้ย นั่นผู้ชนะจากรอบที่แล้ว รู้สึกไม่กล้ายุ่งเลยค่ะ <laughs> โอ้ย ใครอะ <laughs> เฮ้ย เขามานอนแอ้งแมงอยู่ในที่เราเว้ย <laughs> เฮ้ย ไม่น่าเลยเธอโด RIP นะ นี่รอบสุดท้ายเราจะอยู่ได้นานแค่ไหนเนี่ย โอ้ เดี๋ยว สีมันขาด สีมันขาดตอน <laughs> เฮ้ย เริ่มกินที่เราแล้ว โอ้ my god เราโดนแย่งที่แล้ว <laughs> โอ้ my god ไป เอ้า เฮ้ย คนนี้เขาไปแล้วเหรอ โอ้ เขากำลังวางแผนครั้งยิ่งใหญ่อยู่ เขากำลังวางแผนใหญ่อยู่ เอาดิ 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 <laughs> อะไรเนี่ย ตรงนี้มันอีลุงตุงนางมากเลยนะ <laughs> กี่สีเนี่ย อะ แง่ ไปซะแล้วเธอ เออ my god I'm cry <laughs> เอาละเดี๋ยวจะไปแล้วนะทุกคน อ้าวเขาถามว่าใครอ่ะ เอ๊ะไม่บอกจ้ะ ปล่อยให้งง <laughs> เอาเฮ้ย เขาหายไปเฉยเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหแล้วตรงนั้นกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดนะคะ ทางด้านนั้นเห็นไหมคะทุกคน ทางด้านนั้น เอ้ย เราไม่สนใจสีเราแล้ว เรากำลังไปดูการต่อสู้ครั้งใหญ่ของเขา แล้วเราเข้าไปพัวพันในการต่อสู้ครั้งนี้ด้วย <laughs> เอาเลย เอาเลย <laughs> ดูนี่คือสุดยอดการผสมสีค่ะทุกคน มันคือศิลปะดู <laughs> เออ โห ด้านข้างนี่เขาอาณาเขตใหญ่โตมากเลยนะ ด้านข้างเนี่ย เอาแล้ว เอาล้มไปแล้วหนึ่ง ล้มไปแล้วหนึ่ง เราจังหวะนี้นะครับ จังหวะนี้นะครับ อ้าว ไม่ได้หรอครับ ยังไม่ได้ครับ อ่ะได้แล้วครับ เอาทางด้านนั้นกำลังพยายามกบสีเราอยู่นะครับ ทางด้านนั้น วนครับ วน วน วนเอ้ย เราใช้ทริคเดียวเขานะเขาชอบเดินวน เราเดินวนด้วย เนี่ยเดินวน <laughs> เดินวน <laughs> เอาวนกันเลย <laughs> ลงมาแล้ว เฮ้ย นี่เป็นทริคที่ดีเลยนะ เดินวน อันนั้นเขามากินที่เราละ เอาละ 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 มาละ เอาละ มาละ มาเฉยเลยนะ เดินมาเฉยเลย เดินมาเฉยเลย <laughs> อ๋อ มันคือการถ้าล้อมวงเขาได้เนี่ย แปลว่าเราจะได้พื้นที่ของเขามา ถ้าแบบล้อมรอบตัวเขาได้ขึ้นมาอะไรเงี้ย โอ้ยเจ๋งนะ เจ๋งนะ เจ๋งนะ อ่ะ รู้ทริคแล้ว จนจะเลิกเล่นอยู่แล้ว <laughs> เพิ่งรู้ เออ เอาซิ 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 นี่เหลือ3สี เหลือ3สี เอ้ย ทางด้านนั้นก็ไม่ธรรมดานะคะ สีเขียวมาแล้วค่ะ สีเขียวมาแล้วค่ะ อ้าว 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 เฮ้ย ชนะเฉยเลย ค่ะ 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 โอ้ นี่มีเพื่อนเข้ามาเล่นด้วยอีกคนนึงแล้ว โอ้ นี่เขาทำผมทรงเดียวกับพี่ฝนเลยนะเนี่ย <laughs> เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว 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 เอ้ย เออ เรียบร้อย เรียบร้อย เป็นของเรา เป็นของเรา เป็นของเรานะ เขาเป็นของเรา เออ นั่น นั่น โอ้โห โห ดูเดือดนะเนี่ย ยังเพิ่งเริ่มเองแบบ โอ้ ดูเดือดมากเลยอะ เอ้ย รอบนี้ได้ไหมเนี่ย รอบนี้จะได้เยอะไหมเนี่ย เอ๊ะ นาย นาย เราหลีกเลี่ยงก่อน เราหลีกเลี่ยงเขาก่อน เฮ้ย มาแล้ว โอ้ย มาแล้ว สีแดงมาแล้ว สีแดงมาแล้ว เอาวะ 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 มาแล้วครับ สีแดง สีแดง สีแดงขอเริ่มกินที่เราขึ้นมาแล้วครับ เออ <laughs> สีส้มสีส้มขอเฉียดขอบหน่อยขอเฉียดขอบ เออโอ้ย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 เฮ้ยที่เราก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> วนไปวนไปครับวนไป วนไปแล้วค่ะ จังหวะนี้ คุณพี่สีแดงคะคุณพี่สีแดงไปขอบขอบตรงนู้นบ้างค่ะ <laughs> ด้านบนกระโดดเชียร์อย่างยิ่งใหญ่เลยนะ <laughs> ทีมสีอะไรคะ ทีมสีอะไรคะพิมพ์ค่ะ <laughs> อะอ้าวใครชนะล่ะเนี่ย อ๋อนี่โอ้คุณเบคอน <laughs> ไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายเราต้องไปแล้วแหละนะ